วันนี้จะพามาดูร้านขายรองเท้าที่อเมริกานะคะ ที่เขาว่าถูกกันถูกจริงไหม อันนี้สำหรับนี่ที่ก็จะเป็นนี่ ก็จะมี Nike อาจจะไม่ใช่รุ่นใหม่ อันนี้จะเป็นร้านที่เหมือนกับ ร้านลดราคา เขาจะวางแบบนี้เหมือนไม่น่าซื้อเลย แต่จริงๆแล้วคือมันเป็นรองเท้าใหม่ทุกคู่ แล้วก็บางทีอาจจะมีรุ่นใหม่ติดมาบ้างเหมือน outlet แต่ก็ไม่ใช่ outlet Nike วันนี้ประมาณรวมแท็กแล้วก็ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ หกสิบได้ ก็ประมาณ สองพัน ได้มั้ง <laughs> ไม่แน่ใจต้องคิด มีหลายยี่ห้อ มี Nike อันนี้ไซส์หก อุ๊ย สีนี้ก็สวย สีดำ มีเกือบทุกยี่ห้อเลย อันนี้ได้ของ New Balance มา มี Nike ส่วนมากจะ Nike แล้วก็ ก็เยอะ แล้วก็จะมีพวกรองเท้าบูท มีหลายยี่ห้อ นี่ของอะไรอ่ะ นี่ flip-flop เขาก็จะแยกเป็นไซส์ ไซส์หก ไซส์เจ็ด อาจจะ เออ นี่ Converse เป็นหนัง แต่อันนี้ไม่ใหม่แล้ว โอเค กี่ กี่เหรียญ เดี๋ยวดูกัน ห้าสิบสี่ ก็ผ่าน เป็นพันอยู่ดี นี่ของทอม เอ้ย คู่นี้ก็สวย มีหลาย ในที่ Nordstrom Rack มันคือมีเยอะมาก บางทีมี มีเยอะจนไม่รู้จะซื้ออะไร
Yeah. Ship those to the side, sorry. Yeah. I've stuck it.
รองเท้า รองเท้าผู้ชายก็มี คือมันสวยไปหมดเลย เขาก็เอามาลดราคาแบบ อันนี้ลดไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกสิบ เก้า ดอลลาร์ ก็คูณ สามสิบห้า ไป บวกภาษีอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็บวกภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็สวย ถ้าใครมาถึงอเมริกาแล้วต้องได้มาช้อปปิ้งที่นี่ คือ ดูคู่นี้แนวมาก คือมันสวยแบบว่า จนต้องซื้อ ซื้อบ่อยมาก ซื้อรองเท้า เดือนที่แล้วซื้อไป เดือนที่แล้วซื้อไป หกคู่ โอ้ อันนี้ก็สวย ไซส์เจ็ดครึ่ง ไม่น่าจะใส่ได้ อันนี้ อ๋อ ไซส์แปด ก็นี่ตามหาไซส์ ไซส์หก หกครึ่ง ก็จะมี อืม คู่นี้ก็สวย เออ คู่นี้สวย ลองคู่นี้ก่อน ห้าสิบสี่ บวกแวตอีก ก็เกือบหกสิบแหละมั้ง นี่มาตามหา Nike Air เคยเจอครั้งหนึ่งแต่ว่าพอเรามาใส่ที่บ้านจริงๆมันไม่สบายแล้วก็เอามาคืน ที่นี่จะดีอย่างหนึ่งคือถ้าเราใส่ไปแล้ววันสองวันสามวันหรืออาทิตย์หนึ่งไม่สบายไม่ comfortable เราก็เอามาคืนได้ แต่ในสภาพที่ยังสวยอยู่ แล้วก็มาพร้อมใบเสร็จ มี Nike Air โอเค ไปแล้วค่ะ ใคร ใคร ใครอยากได้คู่ไหนก็ถามได้ เดี๋ยวจะส่งไปให้